สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ allmagicaloflove นะคะ กับอ้วนวันนี้เราจะมาในหัวข้อ ความรู้สึกดีที่เขามีให้คุณตอนนี้ยังมั่นคงอยู่ไหมนะคะ มาเช็คกันเนาะ มีสามกองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนึกถึงคนที่คุณอยากรู้อยากถามไพ่แล้วก็เลือกมาหนึ่งกองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมรับไปแต่สิ่งดีๆมันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวบางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยลัคนาราศีไม่ตรงแต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะกองที่หนึ่งนะคะกับหัวข้อความรู้สึกดีที่เขามีให้คุณตอนนี้ยังมั่นคงอยู่ไหมเนาะเรามาลุ้นกันนะคะก่อนอื่นมาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้สามใบ The Fool นะคะอัศวินถือเหรียญแล้วก็เด็กถือดาบนะพลังงานของคุณนะคะมีคนเกิดธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของคุณนะคุณเป็นคนไม่ยึดติดเป็นคนที่ไปตายเอาดาบหน้าได้อยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำไม่เคยเกรงใจใคร <laughs> เอาแต่ใจตัวเองสุดๆนะอยู่กับความสุขนะคะเป็นคนสุขนิยมเนาะอะไรที่มันทุกข์นี่คุณจะไม่ไปยุ่งเลยคุณเป็นคนปล่อยวางเป็นนะคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป <laughs> อย่างนั้นเลยนะคะใครก็ตามนะไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของนะคะ ถ้าเป็น toxic กับชีวิตคุณทิ้งได้หมด กองเนี้ยนะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะจะคิดอยู่เสมอว่าชีวิตคนเรามันสั้น เออสั้นเกินกว่าจะไปเสียเวลาให้กับความทุกข์ เนาะประมาณนั้นแหละเป็นคนที่ลักษณะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะแล้วก็ลักษณะของคนแบบ เอ่อคนเรามีกี่ชาติไม่รู้แต่ที่แน่ๆมีชาตินี้ชาติเดียวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ยังไม่เคยตายแล้วก็กลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะคุณก็จะรู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตเต็มที่นะกองนี้นะคะใช้ชีวิตคุ้มเนาะมีความสุขในทุกๆวันแต่ไม่ใช่ว่าจะปล่อยชีวิตไปตามสายลมและแสงแดดขนาดนั้นแต่คุณเป็นคนทำอะไรที่เป็นวางแผนระยะยาวห้าปีสิบปียี่สิบปีอาจจะเป็นเอ่อวางแผนเรื่องการเงินซะมากกว่านะคะเห็นหลั่นล้าแบบนี้แต่มีเงินเก็บนะ ไม่ได้แบบไม่ไม่ได้แบบลันล้าแบบใช้ชีวิตแบบ สำมะเลเทเมาหรือใช้ชีวิตล่องลอยไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรแต่กลับเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตพอสมควรเลยทีเดียวนะคะแต่คุณไม่ได้เป็นคนที่แบบตั้งหน้าตั้งตาหาแต่เงินเหมือนคุณหาความสุขให้ตัวเองเก็บส่วนหนึ่งนะคะไปเที่ยวเอาไปให้ความสุขตัวเองส่วนหนึ่งประมาณนั้นนะเป็นคนแบ่งแบ่งแบ่งเงินเป็นนะบอกไม่ถูกนะคะลักษณะประมาณนั้นเนาะแต่ว่าจะเป็นคนที่แบบนิสัยเหมือนเด็กไปสักหน่อยนะคะไม่ว่าจะอายุแค่ไหนก็แล้วแต่เนาะคุณจะมีความเป็นเด็กในตัวนะคะ กองนี้นะน่าจะเคยมีแผลเป็นไม่บนหน้านะคะหรือหรือไม่งั้นก็บนหัวนะมันมีตำหนิอะประมาณนั้นแหละนะคะช่วงนี้อาจจะเสียเงินเสียทองเพราะลูกหลานบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะประมาณนั้นแหละแต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะขนหน้าแค่ไม่ร่วง <laughs> เล็กๆน้อยๆนะคะเออเปไหวอยู่อาจจะค่าเทอมลูกไหม เออหรืออาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวก็ได้ ประมาณนั้นแหละนะคะ มาดูกันความรู้สึกดีที่เขามีให้คุณตอนนี้ยังมั่นคงอยู่ไหมมาดูก่อนเขาคนนั้นเป็นใครนะคะแล้วก็ เป็นยังไงบ้างเนาะห้าใบนะคะ ห้าดาบ สองถ้วย The Tower เก้าถ้วย แล้วก็ High Priestess คนคนนี้เหรอคะไม่โสดนะ คนคนนี้นะเป็นคนคิดเยอะคิดมากนะคะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะลังเลนะช่วงนี้เขาลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้สักอย่าง นะทุกข์ใจมากเลยเครียดมีอะไรเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนความลับแตกนะคะอาจจะแบบคนของเขานะหรือว่าตัวหลักของเขาก็ได้นะรู้ว่าเขามีกิ๊กหรือเปล่านะคะบ้านแตกเลยทีเดียวเนาะความลับแตกนะคะเรื่องเกี่ยวกับรักซ้อนตอนนี้กำลังวุ่นวุ่นวายๆนะคนนี้เกี่ยวกับเรื่องรักซ้อนนะคะชีวิตชีวิตวุ่นวายไปหมดเนาะแล้วก็มีแบบผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะโดนด่าค่ะเออประมาณนั้นแหละแรงเลยพอสมควรพอสมควรนะคะกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเลยนะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยช่วงนี้นะคะเออประมาณนั้นแหละเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อนได้เคยผ่านชีวิตการแต่งงานมาก่อนนะคะถ้าคุณมาถามหา เอ่อผู้หญิงนะคะโอ้มีโอกาสที่จะเป็นกิ๊กเป็นชู้คนอื่นเขานะคะสูงมากๆเลยถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะมีแบบ เจ๊เลี้ยงหรืออะไรก็ได้นะลักษณะประมาณนั้นเลยนะ เออแต่ที่แน่ๆเนี่ยเขาไม่ได้โสดนะต้องมีใครอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะอาจจะแบบเหมือนคบๆกันอยู่หรืออะไรประมาณนี้นะคะอารมณ์ไม่ค่อยดีคนนี้อารมณ์แปรปรวนง่ายนะอารมณ์มันขึ้นลงๆนะคะเพราะว่ามีปัญหานะในบ้านของเขามีปัญหาเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงเลยทีเดียวนะคะ เออนั่นแหละ ทะเลาะกันที่บ้านแตกเลยนะด่ากันเสียหายหายเออพูดจาก็แบบไม่สุภาพ <laughs> ชีวิตของเขานะไม่เกี่ยวกับคุณอันเนี้ยมาดูกันความรู้สึกที่เขามีให้คุณตอนนี้ยังมั่นคงอยู่ไหมเอออ่ะถามที่เขามีให้คุณนะคะ อัศวินถือเหรียญ หนึ่งดาบ หกดาบ แล้วก็หกถ้วย แล้วก็ Hermit ยังมั่นคงอยู่ไหม กองนี้ยังมั่นคงอยู่ แต่เขาอยากจะดูนานๆนะคะ คนนี้เขาน่าจะดูคนนานนะ เขาขอดูก่อนนะคะ แต่เขามีเล่ห์มีเหลี่ยมกับคุณนะ ก็ระวังเขาจะลองใจคุณหรือว่าเล่นเกมกับคุณก็ได้นะ ลักษณะประมาณแบบลองใจมากกว่าแหละ ดูทรงแล้วมันไม่ได้มาร้ายอะ เท่าที่เราดูอะ แต่เขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณก็น่าจะเรื่องที่เขามีใครอยู่แล้ว เออ คำว่าใครอยู่แล้วของเขานะ มันแปลได้สองอย่างนะ เพราะว่าไพ่มันออกมาไม่ค่อยดีขอโทษจริงๆนะคะ อาจจะไปเป็นกิ๊กเป็นชู้เขาเหมือนมีคนเหมือนมีคนอุปถัมภ์อะ หรืออาจจะลักษณะแบบ ก็มีตัวหลักแต่มันยังไม่ชัดเจนอะนึกออกไหม ก็คือยังสามารถเลือกได้อยู่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็แบบตอนนี้ก็ทะเลาะกับทางโน้นอะไม่เกี่ยวกับคุณนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับคุณนะคะ เออ มันเป็นปัญหาของเขานะ ปัญหาที่เขาก่อนะ ไม่ใช่ปัญหาของคุณเนาะ เออ ไม่ต้องห่วงปัญหามาไม่ถึงคุณด้วย อยู่ที่เขานั่นแหละนะคะ กองนี้นะคะยังมั่นคงอยู่นะคะ ทุกอย่างยังดีอยู่ เขาขอดูก่อนนะกับความสัมพันธ์กับคุณในครั้งนี้นะคะ ลองคุยกันก่อน ลองคบกันก่อนนะคะ ใช้เวลานะ เออ ไม่ต้องรีบนะคะ กองเนี้ย เพราะถ้าดู เพราะที่เราเราดูนะคะ ถ้ารีบแล้วแล้วจะเสีย ให้เขาไปชัดเจนกับตัวเอง ให้เขาไปเลือกก่อน ให้เขาไปตัดสินใจก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะเข้าไปอยู่ในปัญหาของเขานะ ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ได้ เออ เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าเขาไม่โสด เราคิดว่าคุณไม่คบเขาแน่นอน หรือเขามีใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณเป็นคนสุขนิยมไง คุณไม่เข้าไปยุ่งอยู่แล้วอะไรที่มันเป็น toxic กับชีวิตอะเพราะฉะนั้นนะคะ เขาคงต้องไปจัดการอารมณ์ต้องไปเลือกนะคะ จะต้องไปแบบจัดการชีวิตของเขาก่อนแน่นอนล่ะกองเนี้ยนะคะ ประมาณนั้นแหละนะ ยังมั่นคงอยู่นะคะ ยังอยากไปต่อนะคะ แต่ใช้เวลานิดนึงเนาะ ก็ยังคุยอยู่นะคะ ทุกวันนี้ก็ยังส่องคุณอยู่นะ ยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณไปหมดนะคะ ก็แสดงว่าเขาให้ความสนใจคุณพอสมควร เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกอย่างก็ยังดีอยู่ ยังมั่นคงอยู่ค่ะ ไม่ต้องห่วง กับคุณนี่นะ ถ้าหากว่า เออเขาเคลียร์ตัวเองได้ เขารู้ว่าจะต้องทำยังไง ต้องมาดีอ่ะ เพราะว่าถ้ามาไม่ดีคุณไม่เอาแน่เลย เออ เขารู้อยู่นะคะ ว่าเขาต้องทำยังไง แต่ให้เขาไปตัดสินใจก่อน ให้เขาไปเลือกก่อนนะคะ อืม ส่วนคุณก็หลั่นล้านะคะ อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำนะคะ ไปเลยเนาะ เออ ไม่ต้องสนใจเขามากนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคนที่เขารักเราจริงนะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้มีเราอยู่ในชีวิต แล้วเขาจะไม่ทำให้เราเสียใจ ใครก็ตามที่มาทำให้เรากังวล เอ๊ะ เอ้ย ทำไม อะไรยังไงอย่างเงี้ย ไปเลยค่ะ ไม่ต้องถามเหตุผล จริงๆ เพราะคุณน่ะ เวลาคุณรักใครจริงๆอ่ะ รักมากๆอ่ะ แม้กระทั่งจะพูดทำให้เขารู้สึกกังวลเสียใจคุณยังไม่พูดเลย แต่ถ้าคนที่ทำให้คุณกังวลได้นะคะ ทำให้คุณแย่ ทำให้คุณรู้สึกแย่ แสดงว่าเขาไม่ได้รักคุณจริง เออ แต่คนนี้นะคะ ก็ยังมาดีอยู่นะ พลังงานยังดีอยู่นะคะ ดูไปก่อนก็ได้ กองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่สองนะคะ กับหัวข้อ ความรู้สึกดีที่เขามีให้คุณตอนนี้ยังมั่นคงอยู่ไหม มาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้สามใบนะคะ เอ่อ เจ็ดเหรียญนะคะ The Sun แล้วก็แปดถ้วยนะคะ พลังงานของคุณนะคะ มีธาตุดินพฤษภกันมังกร คนเกิดวันอาทิตย์ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนเกิดวันที่เจ็ด วันที่แปด วันที่สิบเก้า วันที่สิบ วันที่หนึ่งได้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีทุกอย่างแล้วเนาะ ตอนนี้ชีวิตก็ไม่ได้ลำบากอะไรนี่ ชีวิตก็ดีดีนะคะ แต่แบบอยากจะไปเที่ยวเหรอ เบื่อ แค่นั้นเอง เบื่อเบื่อเซ็งๆ แค่นั้นเอง อารมณ์คุณอะสุขภาพร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีคู่หรือไม่มีคู่ก็อยู่ได้เนาะ เป็นคนที่มีพลังงานบวกเยอะมากเลย กองนี้ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ มันจะมีแค่เบื่อๆเซ็งๆแค่นั้นแหละช่วงเนี้ยนะคะ จะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นความรักใหม่งานใหม่ เอ่อ ลู่ทางการเงินใหม่ๆนะ เข้ามาในชีวิตนะคะ อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้กองนี้นะคะ ถ้าหากว่ามีความรักหรือหรือว่าคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นรักแท้ เป็นคู่แท้ เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณเลยทีเดียว ถ้าเข้ามาช่วงนี้ แต่ต้องเป็นคนใหม่ๆนะคะ เออ เนาะ เบื่อก็ไปเที่ยว ไพ่บอกแบบนี้นะ เงินก็มีแล้วนะ ชีวิตดีดีนะคะ เบื่อไปเที่ยวจบแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีอะไรเลย กองนี้นะ ไม่เจ็บไม่จน ชีวิตดีดีนะ ดีจนคนอื่นเขาอิจฉาเลยด้วยซ้ำไปเนาะ รูปร่างหน้าตาก็ยังดูเด็กกว่าวัย <laughs> เยอะเลย ดูแลตัวเองดีอะกองนี้นะคะ มาดูกัน ความรู้สึกที่เขามีให้คุณตอนนี้ยังมั่นคงอยู่ไหม มาดูเขาก่อนนะคะ วันนี้ ห้าใบเนาะ Temperance The Devil หนึ่งไม้ เอ่อ The Wheel The Magician นะคะ โอ้โห คนนี้ คนนี้ฉลาดสุดๆ เป็นคนโดดเด่น เด่นชนิดที่แบบมีแต่คนอิจฉา เด่นเกินไปจะเป็นภัยกับตัวเองเลยนะ คนคนนี้ มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยนะคะ แต่เป็นคนขี้รำคาญ เป็นคนขี้หงุดหงิดไปสักหน่อยนึงนะ อารมณ์แปรปรวนง่ายนะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แต่ไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะคนนี้ เพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนปรับตัวเก่ง เออ ปรับตัวเก่งไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่เอาตัวรอดเก่งสุดๆนะ คนคนนี้เก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่ฉลาดสุดๆ เป็นคนที่แบบ ฉลาดแบบเขาเรียกว่าอะไรฉลาดแกมโกงก็ได้นะจะเอาแบบดีหรือจะเอาแบบแบบแบบสายแบบ dark เทาๆก็ได้นะลักษณะประมาณนั้นน่ะเออเป็นคนที่อะไรเป็นคนเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ไวมากเลยแล้วเขาเป็นคนชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะชอบหาความรู้ใหม่ๆเข้าตัวเองตลอดเลยนะทั้งทั้งเรื่องในประเทศและนอกประเทศนะคนนี้รู้หมดคนนี้เก่งนะคะเก่งชนิดที่หาตัวจับได้ยากมากเลยคุณนึกไม่ถึงหรอกว่าเขาทำไมถึงฉลาดขนาดนี้นะคะเป็นคนที่ทำอะไรแบบแผนซ้อนแผนเลยนะและเป็นคนที่มองคนออกด้วยคุยไม่กี่คำรู้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนนิสัยยังไงนะเป็นลักษณะของผู้หยั่งรู้เลยนะ เออ ฉลาดสุดๆคนนี้ทำอะไรก็สำเร็จไปหมด เขาเก่ง ไม่รู้จะพูดยังไง เออแต่ว่าค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะ ออกจะยิงยิงไปสักหน่อยเอาแต่ใจตัวเองนะคะถามว่าเจ้าชู้ไหมลึกๆเป็นคนเจ้าชู้เขาเรียกว่าเจ้าชู้เงียบ <laughs> คนนี้มีทุกอย่างนะคะมีทุกอย่างแล้วบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์มีทุกอย่างชีวิตไม่ได้ลำบาก มาดูกันนะคะเอออาจจะมีงานอะไรเกี่ยวกับที่มันเป็นสีเทาๆก็ได้นะหรืองานที่มันเกี่ยวกับใต้โต๊ะก็ได้นะหรืออาจจะเป็นงานกลางคืนก็ได้เหมือนแบบเอ่อผับบาร์หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เออประมาณนั้นนะคะ มาดูกันความรู้สึกดีที่เขามีให้คุณตอนนี้ยังมั่นคงอยู่ไหมกับคุณนะยังไงเนาะยังมั่นคงอยู่ไหม สองดาบ ควีนถือดาบ หกถ้วย ห้าไม้ Hermit ถามว่ายังมั่นคงอยู่ไหมเหมือนคุณกับเขาทะเลาะกันบ่อยไหมอะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าทัศนคติไม่ตรงกันหรือว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะหลังๆอะเขาเครียดนะคะก็เลยหลุดไปอยู่ในโลกของตัวเองช่วงนี้โลกส่วนตัวก็จะสูงไปสักหน่อยนึงนะกับความสัมพันธ์เหมือนต่างคนต่างแบบไปอยู่ในโลกของตัวเองอะถึงว่าแล้วคุณเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะขอโทษจริงๆถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณคุณออกไปได้เลยนะคะมันมันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ คือมันเหมือนคุยกันไม่กี่คำเอาแล้วก็นิ่งไปหายไปนะคะแล้วก็โผล่มาอีกทีนึงอะทะเลาะกันอีกแล้วก็หายไปอีกมันความสัมพันธ์มันแบบเปิดเปิดปิดปิดอะถึงว่าพลังงานของคุณมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแสดงว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะอาจจะไม่ใช่คนนี้นะคะถ้าคนนี้เป็นคนเก่าที่คุณมาถามหานะมันเหมือนเขาถอยแล้วอะเขามีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอะมีอะไรที่มันแบบมันยังไม่พอดีกันน่ะคุยกันไปมันก็รู้สึกขัดขัดนะมันขัดแย้งกันอยู่เนาะมันไม่ได้ลื่นไหลมันไม่โฟลว์ความสัมพันธ์หลังๆเนี่ยเขามองแบบเนี้ยนะคะเพราะว่าตัวคุณและตัวเขาอะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นนะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบต้องการหาคนที่พอดีกันเป็นคนมาฮีลใจนะคะเออมาฮีลใจเขาหรือว่ามาดูแบบมันชุ่มฉ่ำหัวใจมากกว่าระหว่างคุณกับเขาอะมันเหมือนไม่ได้หาคนที่จะมามามา support ในเรื่องของการเงิน แต่ support ทางด้านจิตใจมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองนะว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้ แต่ถ้าจะเป็นแบบสัมพันธ์ฉันชู้สาวหรือไปถึงคำว่าครอบครัวไม่น่าจะได้ เพราะดูแล้วเขารู้สึกว่า มันหลายครั้งมากเลยที่รู้สึกว่าคุยกันไปแล้วมันขัดขัดกัน คุยแล้วมันไปต่อไม่ได้ คุยแล้วมันนิ่งไป คุยแล้วมันไม่โฟลว์ ขอโทษจริงๆนะคะ เออเขารู้สึกอึดอัดอะรู้สึกแบบบางบางบางคำพูดก็รับไม่ได้ บางคำพูดมันก็แรงเกินไปนะคะ หรืออาจจะไปขัดใจเขา อย่างนี้ก็ได้ ความรู้สึกมันประมาณนั้นอะแต่ถ้าเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรที่ดีต่อกันยังได้อยู่นะ เออเขาก็ไม่อยากที่จะแบบทำให้แบบบัวช้ำน้ำขุ่นอะนึกออกไหม เออก็แบ่งรับแบ่งสู้แต่ถามว่า มันมีพลังงานของความมั่นคงไม่มีเลยอะ มันไม่มีความมั่นคงเลยอะมันเป็นอะไรที่เป็นแบบ เออผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะ เป็นได้แบบแค่คนรู้จักหรือว่ามิตรที่ดีต่อกันอะขอโทษจริงๆนะคะ ความรู้สึกมันมัน มันไม่มั่นคงแล้วอะค่ะ มันมันถอยหลังแล้วอะเออเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณยังรักกันดีอยู่ก็ระวังเรื่องคำพูดก็ได้นะคะ เพราะมันจะทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง กองนี้นะคะก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ กับหัวข้อความรู้สึกดีที่เขามีให้คุณตอนนี้ยังมั่นคงอยู่ไหม มาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้สามใบ หนึ่งไม้ สามดาบ แล้วก็ คิงถือถ้วยนะคะ พลังงานของคุณมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ คนเกิดวันที่สามได้ช่วงนี้รู้สึกกังวลหรอ รู้สึกเครียดหรือเปล่า เหมือนรับอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง <laughs> ของเนี้ยประมาณนั้นแหละนะคะ คุณเป็นคนโดดเด่นเนาะ เป็นคนที่แบบเด่นเกินไประวังมันจะเป็นภัยกับตัวเองนะคะ มันมีคนอิจฉาประมาณนั้นแหละนะคะ ถ้าอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ต้องคิดมากนะคะ เริ่มได้เลยเนาะ โดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ เรื่องงานของคุณโดดเด่นมากๆเลย อยากทำอะไรใหม่ๆนะคะ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องงานทำได้เลยเนาะ เฉพาะเรื่องงานนะคะ ส่วนเรื่องความรักช้าแล้วดี ไม่ต้องรีบนะคะ ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่งานโดดเด่นมากๆเลยนะคะ จะมีแบบงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ เออ ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานของคุณเนาะ ช่วงนี้ระวังนะคะ เลือดตกยางออกจากของมีคมนะคะ บาดประมาณนั้นแหละนะคะ เป็นคนใจดีเนาะ เป็นคนที่แบบ ช่วยเหลือคนอื่นได้หมดเลยนะ แก้ปัญหาของคนอื่นได้หมด ยกเว้นปัญหาของตัวเองตกม้าตายลังเลลังเลตัดสินตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ระวังเรื่องรักสามเศร้าด้วยละกันช่วงนี้นะคะ เออ เวลาใครเข้ามาใหม่ๆก็ดูด้วยนะคะ ว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าถ้าโสดไม่จริงนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวาย เออ ปวดหัวเนาะ เออ ประมาณนั้นแหละนะคะ ช่วงนี้ลังเลตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้เลยนะคะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ว่ามีอะไรให้ต้องลังเล เรื่องงานดีจะตายนะ เอางานกับเงินก่อนละกันเนาะ ความรักก็ช่างมันเถอะ ถ้ามันไม่ดีก็ผ่านก่อน <laughs> ของเนี้ย มาดูกัน ความรู้สึกดีที่เขามีให้คุณตอนนี้ยังมั่นคงอยู่ไหมนะคะ มาดูเขาก่อน ห้าเหรียญ เจ็ดไม้ สแตรงค์ หนึ่งถ้วย หนึ่งใบ Hermit นะคะ พลังงานของคนคนนี้เหรอคะ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรเนาะช่วงเนี้ย เออ งานก็เยอะนะ ยุ่งวุ่นวายเหนื่อยจะตายนะ แต่ทำไมเงินมันน้อยจังเลย <laughs> หาเงินไม่เจอ <laughs> เออ มันเหมือนกับเขาทำงานแบบมันไม่คุ้มกับ กับ กับแรงที่เขาเสียไป ค่าจ้างมันไม่คุ้มอ่ะ เออ เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเกินกว่าแบบ ผลตอบแทนที่ได้รับอ่ะ ประมาณนั้นแหละ แต่ก็ยังทำอยู่นะ แต่รู้สึก เครียดไง รู้สึกแบบ เซ็งอะ ลักษณะประมาณนั้น แต่ก็ยังกินดีอยู่ดีนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนหน้าตาดี สวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนในฝันของใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะ เป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลย มีคู่หรือไม่มีคู่ก็อยู่ได้นะ คนคนนี้ค่อนข้างจะดุๆไปสักหน่อยนะคะ โลกส่วนตัวก็จะสูงสูงแต่เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคน เป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนดูคนนานด้วยนะ ไอ้คนเนี้ยนะคะ เขาไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ เท่าที่เราดูโดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ ก็มีคนมาขายขนมจีบเขาอยู่บ่อยๆนะ อันเนี้ย ก็มีมาใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนหน้าตาดีไง เออ หน้าตาดีไม่พอฐานะดีอีกต่างหากนะคะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าบางคนก็ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเงินก็อาจจะเรื่องสุขภาพก็ได้ รู้สึกแบบ รู้สึกไม่ค่อยสบายก็ได้นะ ลักษณะประมาณนั้น เสียเงินเสียทองเพราะ เพราะว่าไปรักษาตัวเนาะ ค่ายาค่าหมออย่างนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะประมาณนั้น ถ้าเป็นผู้ชายนะเป็นพลังงานของผู้ชายกลัวเมีย <laughs> ชีวิตรวมๆก็สุขสบายดีนะคะ กินดีอยู่ดี สุขสบายดีจะตายนะ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องเงินเนาะ มาดูกัน ความรู้สึกดีที่เขามีให้คุณตอนนี้ยังมั่นคงอยู่ไหมนะ มาดูกันนะกองนี้นะคะ ควีนถือ ถ้วย คิงถือดาบ Chariot The Star เจ็ดเหรียญ ก็ยังมั่นคงอยู่นะคะ ความรู้สึกดีที่เขามีให้คุณก็ยังมั่นคงอยู่นี่ ก็ยังเป็นคนในฝันของเขานะคะ ก็ยังอยากไปต่อ เออ บางคนก็อาจจะมีแบบนัดเจอกันนะ นัดไปเที่ยวหรือว่าไปกินข้าวหรือไปอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแหละนะคะ ช่วงนี้เหรอ ก็ระวังเรื่องแบบคำพูดด้วยละกันเนาะ เออ นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรนะคะ ยังมั่นคงอยู่นะ ยังเป็นคนที่ถูกใจ ยังเป็นคนที่รัก ยังเป็นคนที่พิศวาสอยู่นะคะ เออ กองนี้นะ เขา เขา เขาชัดเจนมากเลยนะว่าเขาชอบคุณนะ เออเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันไปถึงไหนแล้วเพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มเนาะแต่ที่แน่ๆยังอยากไปต่อนะคะยังอยากจะมั่นคงนะบางคนก็อาจจะมี plan แบบจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ก็ได้นะ หลังจากที่ไปทานข้าวกันมาไปเดทกันมาหรือไปเที่ยวกันกลับมาอย่างนี้ก็ได้ลักษณะมันจะประมาณนั้นนะคะมันมีความมั่นคงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะทั้งสามกองเนี่ยกองนี้ดูมีแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่สุดเออโชคดีมากเลยนะคะกองนี้เนาะเออก็ยังไปต่อนะคะยังเป็นคนในฝันของเขานะเออเป็นนางฟ้านางสวรรค์ยังเป็นแบบพ่อเทพบุตรพ่อเทวดาของเขาอยู่เลยนะเป็นพ่อทูลหัวแม่ทูลหัวอยู่เลยนะคะ ก็ยังดีอยู่นะความรู้สึกมันเพิ่มมากขึ้นกองนี้นะคะ ไปถึงไปถึงความมั่นคงเนาะประมาณนั้นแหละนะเพราะว่าดูแล้วอ่ะเขาก็เขาก็น่าจะโสดนะ หรือถ้าเป็นคนที่เป็นคู่มาถามนะคะก็ยังดีอยู่เขาก็เป็นคนเปิดเผยดีนี่มีอะไรเขาก็บอกหมดโสดก็โสดไม่โสดก็คือไม่โสดก็แค่นั้นเองเนาะ ดีอยู่ค่ะความรู้สึกอ่ะก็ยังรักดีอยู่นะคะยังไม่ไปไหนหรอกแบบเนี้ยนะคะคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไพ่บอกแบบเนี้ย กองนี้นะคะก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ